ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาพบกับความพิเศษสุดมหัศจรรย์นะครับในช่วงเทศกาลแห่งความสุขตลอดเดือนธันวาคมนี้ครับ สยามพารากอนนะครับศูนย์กลางการช้อปปิ้งระดับโลกครองความเป็นหนึ่งในใจนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติมอบประสบการณ์สุดพิเศษต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขนรมิตงานใหญ่ siam smiley celebration infinite happiness สร้างปรากฏการณ์ Global Collaboration ผนึกกำลังกับสินค้าระดับโลก Smiley โดยเนรมิตทุกพื้นที่นะครับให้เต็มไปด้วยสีสันของรอยยิ้มไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสและ Installation Art ที่ตกแต่งไปด้วยสัญลักษณ์ Smiley เพื่อมอบความสุขความสดใสพร้อมกับแสดง Smiley Parade ของเหล่านักแสดงที่จะมาสร้างสีสันและความสนุกสนานนะครับ ที่สำคัญนะครับห้ามพลาดชมโชว์สุดพิเศษที่ส่งตรงจากเนเธอร์แลนด์และฝรั่งเศสที่หมุนเวียนกันมามอบความสุขตลอดเดือนธันวาคมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาที่พักพารากอนชั้น เอ็ม งานนี้เข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจากนี้นะครับศูนย์การค้าสยามพารากอนยังมอบสิทธิพิเศษที่ร่วมกันกับร้านค้าดังและร้านอาหารชั้นนำอีกมากมายตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปี หกหก พิเศษนะครับสำหรับเฉพาะสมาชิกวิชนะครับที่มีวันสยามซูเปอร์แอปรับประทานอาหารครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับไปเลยนะครับหนึ่งร้อย วิชคอยแล้วก็ช็อปสินค้าครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปรับ ห้าร้อย วิชคอยนะครับโดยหนึ่งวิชคอยจะมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาท และในโอกาสฉลองครบรอบ สิบเจ็ด ปีของศูนย์การค้าสยามพารากอนระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้สมาชิกวิชที่มีแอปพลิเคชันวันสยามช็อปครบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทรับไปเลยนะครับ หนึ่งพัน วิชคอยและเมื่อใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตวันสยามกสิกรไทยก็รับเพิ่มนะครับเครดิตเงินคืนอีก เจ็ดร้อย บาท สำหรับพารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์สมาชิก M Card เมื่อซื้อสะสมในห้างครบ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปต่อวันรับไปเลยนะครับอีคูปอง ห้าร้อย บาทและยังได้ร่วมลุ้นรางวัลรวมมูลค่ามากกว่า สามล้านบาทอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปพบกับความพิเศษสุดมหัศจรรย์ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขตลอดเดือนธันวาคมนี้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนสามารถโทรสอบถามไปได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับหรือว่าทาง Facebook ก็ได้ครับที่สยามพารากอนและวันสยามซุปเปอร์แอปครับ
เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อค่ะ